และนี่นะครับผมก็คือแอตล่านะครับผมแอตล่านะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ สองหมื่น ตันนะครับผมส่วนดาวบ้านเกิดนะครับผมก็คือดาวโลกนั่นเองครับผม ก็การปรากฏตัวครั้งแรกของแอตล่านะครับผมปรากฏตัวอยู่ในตอนที่เจ็ดของอุลตร้าแมนนะครับผมชื่อตอนที่ชื่อว่า ศิลาสีฟ้าแห่งบาราทีนะครับผม ชื่อของแอตล่านะครับผมมาจากคำว่า Ant Lion นะครับผมซึ่ง Ant Lion นะครับผมเป็นแมลงวันที่กินมดนั่นเองนะครับผม และแอตล่านะครับผมก็ได้มาปรากฏตัวในซีรีส์ของอุลตร้าแมนแม็กและตอนต่างๆนะครับผมในซีรีส์ของอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟนั่นเองครับผม ที่ผมได้เอาแอตล่ามารีวิวนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าผมไปเลื่อนดูในเน็ตนะครับผมแล้วก็เจอกับร่างของกล็อกแอตล่านะครับผมซึ่งร่างกล็อกแอตล่าเป็นแอตล่าร่างไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งควบคุมด้วยไซกล็อกนะครับผมเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับผมซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบมากเลยในร่างของกล็อกแอตล่าและผมก็มีแอตล่าเหมือนกันครับผมผมก็เลยจัดมานะครับผมเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เคยเอาตัวนี้มารีวิวเลยครับผมโอเคครับผมใครอยากให้ผมเอาตัวนี้มารีวิวแบบฉบับเต็มก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับผมเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share แล้วก็กดติดตามเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย